สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ นานแล้วนะคะที่แม่ค้าไม่ได้มาไลฟ์นะคะ วันนี้เป็น วันแรกนะคะที่ไลฟ์อีก1วันนะคะ ก็มาไลฟ์ช่วงบ่ายนะคะ วันนี้มีสินค้าอยู่ทั้งหมด4เล่มนะคะ มีชุด ตลับลูกปืน1ชุดนะคะ แล้วก็มีดเหน็บ1นะคะ มีดแร่2นะคะ มาดูความยาวของมีดกันค่ะ มาดูเล่มที่1กันนะคะ วันนี้แม่ค้ามาจัดโปรมาเหมาให้เลยนะคะ เล่มที่1นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11.6 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 7 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะ งานหนักลุยได้เลยค่ะ ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 17.5 นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 700 ค่ะ สินค้าใช้งานได้จริงนะคะ งานหนักลุยได้เลย รับประกันตลอดการใช้งานไม่มีวันหมดอายุนะคะ ถ้าเป็นร้านมีดของช่างสันนะคะ ลูกค้ารับไปสบายใจได้เลยค่ะ เล่มที่2ค่ะ ตัวนี้เป็นใบมีดตลับลูกปืน ชุดไม้ประดู่นะคะ ตัวนี้ประดู่ดำนะคะ ใบมีดยาวอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนานะคะ อยู่ที่ 7 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 16 นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 1,700 นะคะ พร้อมฝักแบบนี้นะคะ ก็เป็นที่ร้อยเข็มขัดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะ แอดไลน์หาแม่ค้าได้ เบอร์โทรนะคะ 0982709213 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ฝักกับมีดจะไม่หลุดนะคะ จะพอดีกันนะคะเขย่าได้เลยนะคะ ลูกค้ารับไปก็สบายใจได้เลยค่ะ รีวิวแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ ไม่หลอกตานะคะ มาดูเล่มที่3ค่ะ เล่มที่3เป็นมีดแร่นะคะ ตัวนี้ไว้สับกระดูกหมูได้ แล่เนื้อแล่ปลาหั่นผักหั่นพริกหั่นมะนาวกระเทียมได้เลยนะคะ สับกระดูกได้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับทำกับข้าวนะคะ พ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ที่ชอบทำกับข้าวนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 7 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.6 สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 13 นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ เล่มที่4ค่ะ เป็นมีดแร่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะมีลาย นะคะ ก็ยาวอยู่ที่ 7.3 ใบกว้างอยู่ที่ 2.7 สันหนาอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่โชว์ลายไม้นะคะ ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ วันนี้จัดโปรแพ็คคู่แบบนี้นะคะ อยู่ที่ 1,200 จัดส่งฟรีนะคะ เหมาแบบนี้เลยนะคะ แพ็คคู่ทั้ง 4 ชุดนะคะ ถ้าลูกค้าเหมาแบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 4,200 จัดส่งฟรีนะคะ ตัวนี้เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ พร้อมฝักไม้ประดู่นะคะ ฟังกันชัดๆนะคะ ก็มีดแร่2เล่ม มีดเหน็บ2เล่มนะคะ อยู่ที่ 4,200 จัดส่งฟรีนะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะบวกเพิ่ม 100 นะคะ หรือจะรับแพ็คคู่แบบนี้ราคาก็ลดได้นะคะ ถ้ารับแพ็คคู่แบบนี้นะคะ เล่มนี้700เล่มนี้1,700นะคะรับแพ็คคู่แบบนี้ก็ลดได้เหมือนกันนะคะสนใจแพ็คคู่นี้ก็โทรหาแม่ค้าหรือทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจัดโปรแบบเหมาๆให้เลยนะคะราคานี้ คุ้มมากๆเลยนะคะรับทั้ง4เล่มยิ่งคุ้มมากนะคะราคาหยิบจับบายได้นะคะถ้าเป็นร้านมีดของช่างสันแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะสวยมากๆเลยค่ะดูกันได้เลยนะคะไม่หลอกตาลูกค้านะคะ คู่นี้ก็สวยค่ะ สนใจรีบทักแชทเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่อุดหนุนทางร้านเราตลอดมาทางร้านเรามีบริการหลังการขายให้ลูกค้าทุกท่านนะคะลูกค้าที่รับมีดของทางร้านเราไปแล้วมันไม่คมมันบิ่นมันหักมันแตกยังไงก็แจ้งแม่ค้าเข้ามานะคะถ้าในกรณีที่มันบิ่นนะคะก็ถ้าเราซ่อมได้ก็จะซ่อมให้ถ้าซ่อมไม่ได้เปลี่ยนเล่มใหม่ให้ทันทีนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าถ้าซื้อสินค้าจากร้านเราไปแล้วสบายใจได้เลยนะคะทุกท่านนะคะวันนี้แม่ค้าขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะพรุ่งนี้ก็มีสินค้าก็จะมาลงนำเสนอให้ลูกค้าด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะขอบพระคุณมากนะคะ